ตอนที่เดินไปห้องน้ำนะก็เห็นร่างกายมันเดินไป ไปปัสสาวะเสร็จแล้วนะ ตอนที่เดินกลับมาทำงานต่อเนี่ยดูจิตกลับมาได้แล้วไปร้องคาราโอเกะ กินเหล้าแล้วก็ร้องเพลง ใครก็ได้ยินเขาก็ไม่ได้มีความสุข คนร้องแหมมีความสุขจัง สนุกสนานเลย ความสุขของโลกเนี่ยกามสุข มันกระทบกระทั่ง กับคนอื่น กับสิ่งอื่น อยู่เสมอ พระพุทธเจ้าท่านก็สอน เรื่องความสุขเอาไว้ ท่านบอกความสุข ที่มันเท่าๆเสมอกับความสงบไม่มี ความสงบมันเป็นยอดของความสุข ความสนุกมันไม่ค่อยสงบหรอก มันวุ่นวายชีวิต เหนื่อย บางคนก็คิดว่ารวยรวยแล้วมีความสุขเหนื่อยจะตายไปหา หาเงิน ได้เงินมาก็ต้องทำไง จะรักษาเอาไว้ มีทรัพย์สินมีบ้าน หวังว่าจะมีความสุขมีบ้านแล้วก็มีภาระมากมายตามมา ต้องดูแลรักษา งั้นความสุขของโลกมันไม่สงบ มันมีแต่ความวุ่นวาย ความสุขที่อาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆนะ ไม่สงบมันปะทะกันตลอดเวลา ชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งต้องแย่งกัน คนนั้นก็มาชอบ ชอบผู้ชายสักคน คนนี้ก็แย่งคนนั้นก็แย่งอะไรเงี้ยผู้ชายบางคนเป็นที่สนใจกระทบกระทั่งกันตลอด ในโลกน่าสงสารนะวิ่งหาความสุข แต่ไม่รู้ว่าความสุขที่ลึกซึ้งที่ประณีต คือความสงบ นี้ทำยังไงเราจะสงบ ถ้าเราอยู่กับโลก เราก็พยายามคลุกคลีกับคนอื่น ให้น้อยๆคลุกคลีเท่าที่จำเป็น ไม่ติดต่อกับคนอื่นเลยมันก็อยู่กับโลกยาก มนุษย์เป็นสัตว์สังคม อยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยก็อยู่ยาก แต่ว่ารู้จักเว้นระยะห่างไว้ เว้นระยะห่างจากคนอื่น แล้วชีวิตมันจะมีความสุขเพราะว่ามันสงบมากขึ้น คลุกคลีกับคนมากๆไม่มีความสงบ งั้นอย่างครูบาอาจารย์ ถึงเวลานะท่านก็หลีกเร้น ขนาดพระพุทธเจ้านะ ถึงเวลาท่านก็ต้องหลีกเร้นเป็นช่วงๆพระพุทธเจ้าบางครั้งนะท่านหลีกเร้นไม่คบพบคนนะตั้งสามเดือนนะ ไม่ยุ่งกับใคร นี่ถ้าเรา อยู่กับโลก มีเวลาเราก็หลีกเร้นบ้าง เมื่อก่อนหลวงพ่อทำงานหลวงพ่อเก็บวันลาไว้ ไม่เอาวันลาไปชวนคนไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี่ไปกินเหล้ากินเหล้าอะไรไม่เอาอะ หลวงพ่อเก็บวันลาทั้งหมดนะ เอาไว้ไปวัด ไปวัดก็ไม่ได้ไปทำอะไรไปภาวนา ไปอยู่ป่าไปอยู่ต้นใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย กลางวันก็อยู่โคนไม้นะ กลางคืนก็นอน มีกุฏิก็นอน ไม่มีก็กางเต็นท์กางกลดเอา อยู่สบาย ธรรมชาติ มันไม่ยั่วกิเลส ใจเราไม่ต้องกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงให้มันวุ่นวาย นี่มันมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นถึงเราเป็นฆราวาส รู้จักรักษาระยะห่าง จากคนอื่นบ้าง เราก็รู้จักปลีกตัวหลีกเร้นเป็นช่วงๆบ้าง นี่ถ้าเราหลีกเร้นไม่ได้นะ อยู่บ้านเราก็มีกติกาของตัวเอง เวลาช่วงนี้เป็นเวลาส่วนตัวนะส่วนตัวไม่ได้เอาไปดูซีรีส์ เวลาส่วนตัวคือเราจะ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรเงี้ย ทำให้ได้ทุกวันทุกวัน อย่างน้อย หลีกเล้นทั้งวันไม่ได้ก็หลีกเล้นเป็นเวลา ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีวันหนึ่งได้อยู่กับตัวเอง ทำความสงบเรียนรู้ตัวเองไม่ยุ่งกับคนอื่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นฆราวาสก็ต้องมีสติมีปัญญา รู้จักหาความสุขจากความสงบบ้างนะ คลุกคลีเท่าที่จำเป็น มีเวลาก็หลีกเร้นเข้าหาความสงบ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรเงี้ย ฟังธรรมนะ แบ่งเวลาไว้เลยมีวินัยในตัวเอง อันนี้เป็นฆราวาสมันก็พอจะสงบได้ แล้วถ้าเราจะดีกว่านั้นอีก เราฝึกเข้าสมาธิ การทำสมาธิฟังแล้วยาก เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคสมาธิสั้น สมาธิสั้นเพราะผัสสะมันแรงมันดึงดูดใจเราก็ชอกไปก็ชอกมา ทีนี้ถ้าเรามีวินัยในตัวเองนะถึงเวลาเราก็แยกตัวออกมาภาวนาของเราคนเดียว นะสมมติว่าสองทุ่มไปแล้วเนี่ยเราไม่ยุ่งกับใครแล้ว เราภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรเงี้ย แยกตัวออกมา เราก็สามารถทำสมาธิได้ แล้วถ้าเราชำนาญจริงๆนะอยู่ในชีวิตธรรมดาเนี่ย มีเวลาว่างห้านาทีเราก็ทำสมาธิได้ถ้าเราทำเป็นนะ กลางวันทำงานนะ หลวงพ่อก็เบรกตัวเองเป็นช่วงๆสักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ย จะเดินไปเข้าห้องน้ำทีหนึ่ง ตอนที่เดินไปห้องน้ำนะก็เห็นร่างกายมันเดินไป ไปปัสสาวะเสร็จแล้วนะ ตอนที่เดินกลับมาทำงานต่อเนี่ยดูจิตกลับมาได้แล้ว เมื่อจิตมันทรงสมาธิขึ้นมา ทีแรกสมาธิมันออกนอกไปทำงาน นี่พอเราเบรกเราก็กลับมารู้กาย เสร็จแล้วพอเรารู้กายไปช่วงหนึ่ง จิตมันมีกำลังเพราะเราเคยฝึกให้ดี เราก็จะสามารถ ดูจิตของตัวเองได้ นะ นี่หลวงพ่อฝึกมาแบบนี้นะ เพราะหลวงพ่อก็เป็นฆราวาสเหมือนพวกเราในสมัยก่อนนะหลวงพ่อเมื่อก่อนนะก็เป็นฆราวาสอย่างพวกเราเนี้ย คำว่าไม่มีเวลาปฏิบัติเนี่ย ไม่อยู่ในสารบบ เพราะมีเวลาห้านาทีก็ทำห้านาที มีสิบนาทีก็ทำสิบนาทีนะ มีชั่วโมงก็ทำชั่วโมง นะ เนี่ยเรารู้จักหลีกเร้นไม่ยุ่งกับคนอื่น เอาเวลามาภาวนา จิตใจมันก็ค่อยสงบนะ ยิ่งถ้ากลางวันเนี่ยเราเก็บเล็กเก็บน้อยไปอย่างที่หลวงพ่อบอกนะ ตกเย็นตกค่ำเราจะนั่งสมาธิ จะเดินจงกรมอะไรเนี่ยจิตสงบง่าย ถ้าฟุ้งซ่านตลอดวัน ไม่ได้เบรกตัวเองเลย พอตกเย็นตกค่ำจะไปนั่งสมาธิก็นั่งหลับจิตมันเหนื่อยเกินไป ไม่มีพลังงานที่จะส่งตัวมา ทำสมาธิ นะ งั้นมันจะไม่มีแรง งั้นเป็นฆราวาสนะ ยุ่งกับคนอื่นน้อยๆนะปลีกตัว ปลีกตัวไม่จำเป็นว่าต้องปลีกไปหลายๆวัน เดินไปเข้าห้องน้ำนี่ก็ปลีกตัวแล้วนะ